เพชรบูรณ์ค่ะตามกันต่อหน่อยสำหรับผู้ชายคนนึงนะคะที่เขามารอรับแฟนอยู่หน้าห้างอะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ถูกจ่อยิงสี่นัดจนเสียชีวิตนะคะ
ครับ
ล่าสุดแฟนเขามาแจ้งความเพิ่มค่ะข้อหาชิงทรัพย์เพราะว่าสร้อยคอทองคำกับพระเลี่ยมทองมูลค่าหลักแสนอะ
อืม
หายไปจากคอผู้ตายด้วยนะคะ
ครับ
คือเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่หนึ่งมิถุนายนใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์
วันนี้ครอบครัวเขามาติดตามความคืบหน้าคดีด้วยครอบครัวผู้ตายครอบครัวคุณสถิตอะค่ะ
อืม
ก็มาติดตามความคืบหน้าคดีแล้วก็ให้ปากคำที่สภ.บึงสามพันหาเบาะแสคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ คือแฟนผู้ตายบอกว่า ผู้ตายเนี่ยใส่สร้อยคอทองคำสองบาทแล้วก็เป็นพระเลี่ยมทองนเรศวรมูลค่าหลักแสนมันหายไป
อืม
เลยคิดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเหมือนกับชิงทรัพย์เบี่ยงประเด็นหรือเปล่าเพราะคิดว่าจริงๆประเด็นหลักที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นส่วนตัวนี่แหละแต่ยังไงก็ตามขอแจ้งชิงทรัพย์เพิ่มอีกหนึ่งคดีด้วยก็แล้วกัน
อืม
จากข้อมูลของตำรวจนะบอกว่าคนร้ายเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวสีดำหน้ากากอนามัยสีดำกางเกงลายพรางคล้ายๆกับกางเกงทหารค่ะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหลบหนีไปทางไหนนะคะตำรวจมุ่งสามประเด็นก็คือเรื่องส่วนตัวยาเสพติด เอ่อขออภัยยาเสพติดชู้สาวแล้วก็ชิงทรัพย์นะคะ ทีเนี้ยตอนที่แฟนเขามาแจ้งความอะตำรวจก็เลยลองไปย้อนดูกล้องวงจรปิดจังหวะนี้ค่ะ
อืม
คนร้ายเหมือนก้มๆไปทำอะไรที่ล้อหลังรถเห็นไหมคะ ก้มๆๆอยู่พักหนึ่งก่อนที่จะลุกขึ้นมาแล้วหนีไป พอไปตรวจสอบตำแหน่งดูค่ะพี่อุ๋ยไอ้ตรงจุดที่คนร้ายก้มไปหลังล้อรถฝั่งขวานั่นน่ะ
อืม
เป็นจังหวะ ล้มที่ศีรษะคนตายอ่ะอยู่ตรงนั้นพอดี
อืม
เลยอาจจะเป็นการก้มลงไปเพื่อกระชากสร้อยหรือเปล่า
นี่ ๆ ๆ จังหวะตรงนี้
เนี่ยค่ะ
เพราะทีแรกก็คิดว่า เอ๊ะ ไปเก็บหลักฐานพวกปลอกกระสุนปืนอะไรหรือเปล่า แต่ตำรวจบอกปลอกกระสุนปืนอยู่ครบ
เออ อยู่ครบ
แต่สร้อยคอทองคำเขากับพระเลี่ยมทองเนี่ยหายไป
ใช่ค่ะ ทีนี้ไปคุยกับพ่อของผู้ตายพ่อก็ยอมรับว่าลูกผมก็เมื่อก่อนก็เกเรเกเรหนักเลยแหละ
ครับ
พ่อก็เล่าประวัติให้ฟังเลยปีสี่หนึ่งยิงเพื่อนตายค่ะ
ใช่
สาเหตุคือหักกันเรื่องยาบ้า
นั่น
ตอนนั้นชดใช้ครอบครัวคนตายไปแสนหนึ่งก็เลยไม่ถูกดำเนินคดี
อืม
ปีห้าสามมีคดียาอีกแล้ว
ครับ
โดนตำรวจปิดล้อมแล้วยิงสู้ ยิงตำรวจตายอีกอันนี้โทษหนักเลยนะ
อา
ก็ติดไปสิบกว่าปีเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ สามสี่ ปีนี้เองค่ะ พ่อบอกว่าพอพ้นโทษแล้วลูกพ่อมันก็เป็นคนดีขึ้นนะ
อืม
มันก็ช่วยทำนานทำไร่ปลูกข้าวห้าไร่ปลูกกล้วยห้าไร่ปลูกอ้อยอีกสิบไร่ รายได้ต่อปีก็ไม่น้อยอ่ะประมาณ
อืม
สองแสน แล้วก็ยังทำอาชีพแบบขายรถมือสองด้วยอะค่ะ
ครับ
แซกแซกเป็นคนไปคุยนะคุณผู้ชมทองขึ้นมาแล้วนะเตรียมสแกนด้วยนะ แซกไปคุยบอกอ่ะประเด็นเรื่องนี้พ่อบอกไม่น่าเกี่ยว ไม่น่าเกี่ยวที่จะเป็นปมเหตุให้ถูกยิงแซกเลยถามแล้วประเด็นชู้สาวล่ะพ่อพอจะเข้าเขาไหม
อืม
พ่อบอกเรื่องผู้หญิงนี่พ่อไม่แน่ใจเลยเหมือนกัน
ครับ
ยังไม่รู้ว่าเป็นปมเรื่องอะไรหรือเป็นเรื่องเก่าหรือเปล่าก็ไม่ได้เก่าเขาก็ไม่เอาหรอก เจ้าหนี้เจ้าของเขาเขาบอกว่า ไม่ถือสาหาความเรื่องสาวนี่ อืมก็ไม่แน่นะคนมันก็หล่อเนาะ <laughs> มีชอบคนใต้ สองคนพี่น้องนี่ก็ยังไม่รู้เลยว่า ก็เลิกจากคนโน้นมาก็มาอยู่กับคนนี้ไม่เผาแน่นอน ต้องจับได้ก่อน อยากจะดูหน้ามัน มันทำไมมันถึงมาฆ่าลูกชายพ่อ
ส่วนแม่เองก็เล่าเหมือนพ่อเลยค่ะ
อืม
แม่นี่จะหนักกว่านิดนึงพี่อุ๋ย
ครับ
คือแม่เล่าบอกเออก็ยอมรับว่าลูกมีคดียา มีครั้งหนึ่งสักหลายปีที่ผ่านมาแล้วล่ะแฟนลูกอ่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าแฟนคนไหนด้วยนะ
อืม ครับ
เอายาบ้ามาให้แม่ขาย
ฮะ
ได้เงินมาแปดร้อย แม่คาบ้านเลยค่ะ
อา
ตำรวจจับคาบ้าน
เหรอ
เพิ่งพ้นโทษออกมาไม่นานเพราะติดคุกไปสองปี
แม่
แม่ก็เลยบอกแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกแม่กลับไปยุ่งเกี่ยวกับยาอีกไหม
อุ๊ย
แม่ก็เลยพาทีมข่าวไปเปิดรถเก๋งที่ตำรวจเอามาคืนให้นะคะ
ครับ
ก็ไปเจอกระเป๋าสะพายของลูกอะค่ะ
อืม
ในนั้นพระเครื่องเต็มเลยนะมีตะกรุดหลวงพ่อทบวัดพระพุทธบาทชนแดนมีเหรียญหลวงพ่อทวีศักดิ์วัดศรีนวลธรรมวิมลแล้วก็มีองค์ครูบาศรีวิชัยด้วยแล้วก็มีที่สองพระเครื่องด้วยก็น่าจะตีความได้ว่าผู้ตายน่าจะชื่นชอบพระเครื่องอยู่มากเหมือนกัน
อืม
รวมถึงข้างในก็ยังมียารักษาโรคประจำตัวแล้วก็มีอาหารเสริมค่ะ ทีมข่าวเลยย้อนกลับไปคุยกับเพื่อนผู้ตายที่ผู้ตายแวะไปหาก่อนที่จะไปรับแฟนนะคะ
ครับ
ก็เลยได้วงจรปิดตอนหกโมงเย็นมา ผู้ตายขับรถออกจากบ้านเพื่อน มุ่งหน้าไปรับแฟน ถึงจุดเกิดเหตุหกโมงยี่สิบสองนาที แล้วก็ยืนรอรับแฟนใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ถูกยิงตอนหกโมงสี่สิบนาทีค่ะ คือเพื่อนบอกว่า สถิตอะเมื่อก่อนมันเกเรก็จริงแต่พอพ้นโทษมามันก็กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนที่ดีขึ้นนะเรื่องส่วนตัวเพื่อนก็ไม่เคยเล่าให้ฟังอะแต่ทุกคนจะรู้กันว่าสถิตเนี่ยชอบห้อยพระมเหสวน อ๋อเป็นพระมเหสวนนะไม่ใช่นเรศวรนะ
พระมเหสวนครับ
เป็นพระมเหสวนนะคะ เขาบอกวันนั้นเนี่ยเพื่อนก็มาคุยกับเขานานผิดปกติ แปลกๆคุยเกือบชั่วโมงคุยเรื่องญาติผีน้องวนมาเรื่องปู่ย่าตายายใครอยู่ใครตายบ้างก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมมาชวนคุยเรื่องนี้
อืม
แล้วเกมอ่ะมาเกิดที่นี่อ่าโอเค ไม่เคยคุยกันเป็นชั่วโมง แต่มีวันนั้นแหละมานั่งคุยกันเป็นชั่วโมงจนถึงหกโมงอ่ะแล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ไปรับคนก่อนมันเหมือนเป็นลางหรือเปล่าผมก็ไม่ได้เอะใจรอบนั้น แกก็ถามถึงเรื่อง ผมจำความได้ไหมที่บ้านหลังเก่าแล้วเกมอ่ะมาเกิดที่นี่อ่าโอเคก็ไล่ไปไล่ไป แต่คราวนี้แกก็ไปถามถึงเรื่องปู่ย่าตายาย จากที่ปกติไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย
คือคนนี้เป็นเพื่อนรุ่นน้อง
ไม่เคยคุยกันเป็น
ค่ะ
ผู้ตายเขาห้าสิบคนนี้สามสิบกว่า
ชั่วโมง แต่มี วันนั้นแห
อืม
เขาบอกว่าไอ้ตอนที่ผู้ตายมีคดีที่ว่ายิงต่อสู้กับตำรวจอะ
ละมานั่งคุยกันเป็นชั่วโมงจนถึงหกโมงอ่ะ แล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยว
อ่าแล้วยิงตำรวจตายอ่ะ
มันเหมือนเป็นลางหรือเปล่าผมก็ไม่ได้เอะใจ
วันนั้นน่ะโดนยิงแต่ว่ายิงไม่เข้า เพราะห้อยพระมเหสวนองค์เนี้ย
อืม มเหสวน
แล้วพอออกจากคุกมาเนี่ยเขาห้อยติดตัวตลอด
อืม
เอ๊ะคนนี้ใครเนี่ย
พี่ชายค่ะพี่ชายผู้ตายค่ะ
อ่าต้องไปเพื่อนก่อนนะเพื่อนมาเราคุยเรื่องเพื่อนอยู่ อ่าคือเมื่อวานนี้เพื่อนก็ให้สัมภาษณ์กับเรา
อืม
ทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าพอ ผู้ตายที่ ที่ถูกยิงตายในครั้งนี้แล้วเอาสร้อยกับพระไปด้วยอ่ะ
อืม
คนร้ายตั้งใจมาเอาสร้อยกับพระ นี้หรือเปล่า
ไม่น่าไหมคะเพราะว่า ก็ยิงเข้านี่คะสี่นัดตายเลยอ่ะ
แต่ตอนนู้นน่ะไม่เข้าแต่ตอนนี้เข้า
มันเข้าไงก็แปลว่า มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับพระหรือเปล่าแต่อันนั้นอาจจะเป็นจังหวะเป็นกระสุนเป็นที่ปืนเป็นอะไรไหมอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าแค่จะมา มาชิงเอาสร้อยกับพระเครื่องอ่ะ
ต้องยิงขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วต้องมาดักถึงขั้นขับกระบะมา
อืม
อ่าซึ่งมีคนบอกว่าเห็นคนที่วิ่งไปขึ้นรถกระบะที่ว่าจอดรออยู่ข้างหน้าเนี่ย
แล้วเกมอ่ะมาเกิดที่
แล้วไม่ได้ขับเองแสดงว่าต้องมีคนอยู่ด้วยอีกหนึ่งคน
มีคนพามา
โอ้โหจะวางแผนขนาดนี้เลยเหรอใช่ไหมเพราะมันจะมีภาพตอนที่
อืม
ไม่เคยคุยกัน
รถกระบะสี่ประตูเนี่ยขับมาก่อนขับมาก่อนด้วยนะ
ค่ะขับมารอก่อนถูกไหม
ขับมารอก่อน เอ่อแล้วรถเก๋งของผู้ตายเนี่ยถึงมา ก็คือเขาขับออกจากบ้านตอนบ่ายสามกว่าแล้วก็มาหาเพื่อนเนี้ยรุ่นน้องคนนี้ที่ว่านั่งคุยเป็นชั่วโมงอ่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถึงขับรถเก๋งเนี่ยไปที่หน้าห้าง
มาที่ห้างเพื่อรอรับแฟน
อันนี้เนี่ยคันนี้ขับมาก่อน
นั่งคุยกัน
แล้วมาจอดรออยู่แถวหน้าถนน
แล้วแกก็บอกว่าเดี๋ยว
แล้วผู้ตายก็ขับรถเก๋งมาแล้วก็ไปจอดอยู่ที่หน้าที่เป็นซุ้มขายน้ำ
ค่ะ
อ่านั่งรออยู่แป๊บหนึ่งแฟนยังไม่เลิกงานเดินไปรอแฟนก็ยังไม่มายังไม่เสร็จงานเพราะเขาเลิกงานทุ่มหนึ่ง
อืม ค่ะ
อ่าแต่เขาจะมารอแบบล่วงหน้าแบบนานแฟน
เนี่ยหกโมงยี่สิบนาทีเนี่ย
แฟนบอกมารอนาน
อืม
แฟนสาวเขานะ
ค่ะ
อ่าแล้วเขาก็ลงไปจังหวะลงไปสักพักหนึ่งตอนเดินกลับมานั่นแหละ จะกลับมานั่งรอที่รถเหมือนเดิมดีกว่านี่แหละ
โดนเลย
คนร้ายก็มายิง
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดจะมาเอาสร้อยกับพระเนี่ย โอ้โหจะมายิงกลางที่ชุมชนขนาดนี้เลย
มัน มันเกินไปเนาะ
แต่ที่แน่ๆคือต้องมาดักรออยู่แล้วไง
ใช่แปลว่ารู้พฤติการรู้ชีวิตแบบประจำวันอะว่า
ใช่
ผู้ตายมักจะต้องมารอแฟนที่นี่อะ
ก็มาดักรอล่วงหน้าเลย
เออ
แล้วผู้ตายก็ขับรถมาจอดเนี่ยแล้วจังหวะไปเนี่ยทีแรกก็ยังคิดว่าเอ๊ะเก็บปลอกกระสุนอะไรหรือเปล่าทำลายหลักฐาน
เออ
ไม่ใช่นะฮะ
อาจจะเก็บสร้อยพระไป
แต่นี่ที่แฟนสาวเขาบอกนะว่าสร้อยกับพระของแฟน แฟนหนุ่มเขาเนี่ยมันหายไป
มันหายไป อ่าใช่
อ่าไม่ไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าชิงไปหรือเปล่า
มีไม่มีอ่าวันนั้นใส่สวมสร้อยไปหรือเปล่าแต่ว่าก็เห็นเนี่ย วิ่งออกไป
ใช่ค่ะ
แล้วขึ้นรถแล้วรถก็ขับไปเลย
เออ
ก็แสดงว่ามีคนเนี่ยอยู่ในรถอีกคนหนึ่ง
มารออยู่แล้ว พี่ชายของผู้ตายก็บอกว่าน้องก็ไม่เคยเล่าเรื่องที่ทำให้ครอบครัวกังวลก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุจะเกิดจากอะไรหรือเรื่องชิงพระนี่จะจริงไหมเพราะว่าก็มีคนเคยมาขอซื้อ พระมเหสวนจากน้องชายนะ
อืม
แล้วขอซื้อไม่ใช่ถูกๆนะพี่
ครับ
สองสามแสนน่ะแต่น้องไม่ขายเลยค่ะเพราะว่ารักมาก
อืม นี่ไม่รวมสร้อยทองสองบาทนะ
แต่ไม่รวมสร้อยทองสองบาทก็แสนหนึ่งนะ
อืม
เราก็เลยไปคุยกับคุณรังสรรค์นะเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพระเครื่องค่ะ ฉายาในวงการคือดามสุพรรณนะคะ เขาบอกพระมเหสวนเนี่ยเป็นของขลังพุทธคุณก็จะเป็นด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปกปักรักษาทุกพยันตรายเป็นที่นิยมของเซียนพระไม่ว่าจะตำรวจทหารหรือแม้กระทั่งนักเลงเนี่ยโอ้ยอยากจะมีไว้ในครอบครองกันทั้งนั้น
อืม
มีเรื่องเล่าขานกันมาบอกว่าใครที่มีพระมเหสวนไว้นี่นะโดนยิงก็ไม่เข้าเผลอๆจะยิงไม่โดนซะด้วยซ้ำเรียกได้ว่าเป็นของดีหายากในตลาดพระเครื่อง หนึ่งหมื่น องค์จะแท้ได้หนึ่งองค์ คนที่ครอบครองจะไม่ปล่อยให้หลุดออกมาในตลาดเลยค่ะ โดยพระมเหสวนเขาบอกมีสิบกว่าพิมพ์นะคะ
อืม
ที่นิยมกันเนี่ยคือพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางแล้วก็พิมพ์เล็ก หูยพี่ ราคาหลักล้าน
โอ้
แต่หลักแสนก็มีขึ้นอยู่กับสภาพพระค่ะ
หลายๆคนที่เล่นพระมา ก่อนๆเนี่ยเขาก็จะพูดถึงพระมเหสวนในด้านเกี่ยวกับ คงกระพันชาตรีแคล้วคลาดใครมีติดตัวไว้ก็จะ มีสิ่งที่ไว้ปกปักรักษาเวลาเจอภัยอันตรายใดๆนิยมมากครับถ้าเรื่องของราคาวันนี้เหรอฮะถ้าองค์สวยๆหรือว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่ที่แชมป์ๆเนี่ยก็จะมี มีความนิยมกันถึงหลักล้านบาทนะครับถ้าทั่วไปก็หลักแสนก็มีหลักหมื่นก็มีแล้วแต่สภาพพระไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือว่าผู้ใหญ่ที่ มีความเสี่ยงในการทำงานก็จะหาไว้ใช้กัน หาไว้ติดตัวกัน
แซกก็เลยลองไล่ย้อนไปตามคดีเก่าๆของผู้ตายดูอะค่ะว่า หรือมันจะมีความเชื่อมโยงอะไรกันไหม
อืม
ไปที่บ้านแม่ของเพื่อนที่ถูกผู้ตายยิงตายเมื่อปีสี่หนึ่งจำได้ไหม
อ่า
ที่ว่าหักกันเรื่องยาบ้า
แต่บอกว่าเคลียร์กันได้ใช่ไหมคดีเนี้ย
หมายถึงว่าเคลียร์ครอบครัวได้นะก็คือจ่ายเงินเยียวยาครอบครัวไปแสนหนึ่งก็เลยไม่ต้องดำเนินคดี
อ๋อเหรอแต่ยิงคนตายเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่เราก็เลยไปคุยกับแม่ไง
ความจริงมันคดีอาญาหรือเปล่า
มันยอมความไม่ได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
คือแม่เล่าให้ฟังบอกว่า ลูกแม่ชื่อแป๊ะ
อืม
แป๊ะกับสถิตเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันโตมาด้วยกันเลย คือแซกก็ถามแหละว่าแม่คือทำไมแม่ยอมรับเงินเยียวยาแล้วไม่ดำเนินคดีลูกแม่ถูกยิงตายทั้งคนนะถึงจะเพื่อนรักก็เถอะ
อืม
แม่บอกว่าแม่ไม่ได้สู้คดีเพราะว่าแม่กลัวอีกฝั่งหนึ่งเพราะเขาพวกเยอะ
อืม
ทุกวันนี้เวลาเจอแม่ก็หลบนะแม่ไม่อยากยุ่ง
นานไปก็
นี่พอมาได้ข่าวว่าเขาถูกยิงตายเนี่ยแม่คิดออกแค่เรื่องเดียว
ครับ
น่าจะยาเสพติดเหมือนเดิมหรือเปล่า และอีกอย่างหนึ่งแม่บอกมันคงเป็นเวรเป็นกรรมนั่นแหละที่ทำกับลูกแม่ไว้ แต่ถ้าจะสงสัยว่าครอบครัวแม่ไปแก้แค้นหรือเปล่าอันนี้แม่บอกตรงนี้เลยนะว่า
อืม
ไม่ใช่หรอก พวกแม่มันแค่ชาวบ้านตาดำๆธรรมดา
โอ้ยไอ้นี่มันเก่ง เรื่องยานี่เนี่ยมันก็โกรธมาก
ในตอนนั้นนะนะ
<laughs> จ้ะ
อืม
นานไปก็หาย
มีสู้คดีบ้างไหมตอนนั้นแม่หรือว่าเราไม่สู้เลย
ไม่สู้เลยเขาเหมือนคนมีตังค์อ่ะ
เหตุ อ๋อ
แล้วแม่คนจนอ่ะ
อืม
แม่ก็ไม่เอาเรื่องอะไร
มาถึงวันเนี้ยพอคนที่ฆ่าลูกเราเขาตายอะแม่
แล้วก็ตาย เวรกรรมได้หมดเวรหมดกรรมกันเด้อ ตามกันไป
ส่วนคดียิงตำรวจปีห้าสามเนี่ยแซกก็ไปที่บ้านดาบตำรวจที่เสียชีวิตนะคะดาบตำรวจสมศักดิ์พลเอี่ยมค่ะ
ครับ
ญาติญาติก็บอกโอ้ยเรื่องมันผ่านมานานสิบห้าปีแล้วญาติก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคดีเลยเพราะว่าตัดสินรับโทษกันไปแล้วเพราะฉะนั้นขอบอกตรงนี้เลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องแน่นอน เท่ากับว่าณตอนนี้ตำรวจ ยังหาเบาะแสคนร้ายไม่เจอเลยหรืออาจจะเจอแล้วแต่ไม่บอกนักข่าวก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ยังตามตัวคนร้ายไม่ได้ค่ะ
อืม ครับ
คือแซกบอกว่านี่นักข่าวก็ไล่หาข้อมูลกันเอาเองเหมือนกันค่ะเหมือนตำรวจก็ ไม่รู้คดีเยอะหรือเปล่าที่สภ.
ครับ
อาจจะยังยุ่งๆกันอยู่ไหมหรือยังไง
อ่า
ก็ยังตามจับไม่ได้นะคะแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าคนร้ายจะเป็นใคร
เพราะเขาก็มีปมเหตุปมกรณีของเขาอยู่เยอะนั่นแหละใช่ไหมผู้ตายอ่ะนะครับ
ใช่ค่ะ